เนื้อเหนียวหอม ลาบปลาเพี้ย
ขมนี่ขนาดนะ
หวานขมหวานอ่า
หวานขมหวาน
หวานเนาะ
หวานขมหวาน
รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว คลิปนี้เสนอตอน ของกิ๋นบ้านเฮา ทำครัวแบบบ้านๆ เยียะกิ๋นกันง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง ตามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮา ติดตามชมได้เน้อเจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะมา ลาบปลาเพี้ยกันนะครับ จะเป็นเมนูทางบ้านเหนือเขาซึ่งเป็นปลาน้ำกก เป็นเนื้อที่ว่าเป็นปลาที่ว่าหวานลาบล้ำ ลองมาติดตามดูนะครับวิธีการทำเนี่ยผมจะทำให้พอนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนั้นเนาะเออลองลองพอตั้งเพิ่มมันเหรอ
เนี่ย
เออกำควางให้หน่อยกำควางให้แล้วลองควาง
เนี่ย
เออเออเออ เอาใหญ่แต่เนาะ
อ่า
กิโลปลายเนาะ
โลป่ายวันนี้เดี๋ยวจะลาบเอาเอาแซ่บๆเลยว่าเมนูบ้านโฮเนาะ แล้วลาบหวานครับวันนี้ ครับผม อ่าผมมาติดตามนะครับรายการต่อไป เก็ดออก
โอ้เก๊กแข็งเนาะ
อ่าเก็ดมันใหญ่ป่านี่ มันจะแข็งหน่อยเอาออกยากหน่อย
โอ้เก๊กใหญ่ขนาดนั้น
เก็ดมันแข็ง
โอ้ป่าเพี้ยนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับมันจะได้เป็นป่าแม่น้ำใหญ่นะครับ
เรา เรามาได้เลี้ยงป่านี่ เนื้อมันจะหวาน เนื้อแน่นหวาน
อ๋อ
เป็นปลาที่ว่าเนื้อที่ว่า เป็นประเภทหนึ่งก็ได้ที่ว่าเนื้อหวานนะ
เออเออเออ
วันนี้เราจะมาลาบลาบเหนียวเนาะลาบมี แหล่เอาเนื้อมันออกก่อน
โอ้เนื้อหนาขนาดเนาะ
อืมเนื้อมัน กลางน้อยๆออก สองครั้ง
โอ้ได้มาแล้วครับหนึ่งเถิบ
เออที่สองเนาะ นี่เราจะแยกเอาตัวนี้ไปต้มไปก่อน
อ่า
เอาเป็นน้ำเพี้ยมัน
อ่า อ๋อจุดเด่นของมันคือตัวนี้กะที่ว่าปลาเพี้ยปลาเพี้ยต้องมีเพี้ยมันต้องมีขี้มันเนี่ยมันก็
ขม อืม เนี่ยมันจะมีตัวนี้
ไส้ปลามันเนี่ยมันก็
ไส้มันมันจะขมนะ
กะ
มันจะขมหวานแต่ว่าเวลาเราปรุงเราต้อง
ขมหวาน
ค่อยใส่ทีละหน่อยละหน่อยมันบางทีอาจจะขมเกินอ่ะ
กะ กะอ๋อ
อ่าแต่เนี่ยเราจะรีบไปต้มล้อ
อ๋อเสน่ห์ของมันคือตัวนี้
ตัวนี้
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
แล้วก็ จีนมันนี่เนาะ
อ่า
แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ต้มเป็นน้ำซุปอ่าก็นี้เราจะมาต้มใส่ปลา การเลยเอาน้ำใส่พอประมาณนะครับขนาดนี้ก็ได้ละเดี๋ยวเพิ่มหน่อย อันนี้เราจะเอาเป็น ต้มไส้มันเอาไว้ คือเพี้ยมันเนาะ ต้องการความขมของมันนะตัวนี้เอาต้มตัวนี้ก่อน เก็ด อ่าก็นี่ก็ปล่อยมันไว้นี่ก่อนเนาะ
รอให้มันเดือด
เออมีเดียวเอาขอนี่หน่อย จะใครใส่หน่อยก็ดับขาว หอม หอมขาว
หอมขาวอยู่ในตู้ เครื่องปรุงก็จะมีจะไคร้
อ่า จะไคร้หอมขาวหอมแดงหน่อยดับกลิ่นมัน อืมอันนี้ไว้ดับกลิ่นมาต้ม ครับอ่าอันนี้ก็ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะก็เดี๋ยวจะไปตั้ง จีนมันก่อนลาบจีนมัน เดือดร้อลาบจีนเสร็จตัวนี้ซุปพอดี อ่า นี่ขั้นตอนต่อไป เราจะได้แล่เนื้อ ชำแหละออกจากหนัง ถ้าลาบตึงหนังนี่มันเหนียวนะ มาดึงหมอออก <laughs> อันนั้นเราต้องแยกออก ต้องแยกหนังแยกเนื้อออกเสีย วิธีการปรุงคือหนึ่ง เอาต้มน้ำมือเดือดอ่าสองเขาก็ เอาปลาเข้าลงไป ลงไปใส่แล้วก็ พร้อมครับ เครื่องปรุง พร้อมเครื่องปรุงก็จะมีหลายๆอย่างเนาะเครื่องปรุงเขาก็
อืม
เดี๋ยวเขาจะเอาขั้นต่อไปนี่ตอนนี้เขาจะหั่นนี่ก่อน
ปรุงมันเอาเอาซ่ากะ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ห้องภาษาบอก
เออ
ต้มมันเลยเนาะ
ต้มเลยเนาะ
ต้ม ไส้มันนะครับตอนนี้เราก็ได้ต้มไว้ประมาณสักห้านาที เออวันนี้เราจะเอาเป็น คือน้ำมันจะขมจะเอาไว้เป็นเครื่องปรุง นะเอาไว้เครื่องปรุงลาบ ตอนนี้มันก็เดือดพอดีแล้วเราก็เตรียมร้อยไว้เดี๋ยวรอรอลาบที่เสร็จอย่างเสร็จแล้วก็เอาเข้าปรุง
อ่า ครับครับ
กับเครื่องพริกเนาะเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปตอนนี้น้ำเขาตั้งไว้แล้วก็น้ำเดือด
เออตอนนี้เขาก็
ได้ตีแล้วก็นี้ก็จะเอาเครื่องปรุงมาใส่ ก็มีหอมมีตะไคร้ใบมะกรูดมีข่า แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน นะครับ เดี๋ยวรอสักกำให้น้ำมันเดือดสักกำแล้วก็เดี๋ยวจะเอาปลานี่ก็ใส่เลย
อืม
จะใส่เข้าไปแล้วก็ จะมีเกลือมีมะนาวตัวมาแหมรอบหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ขั้นตอนนี้จะเอาตัวนี้ใส่ก่อน
อืม
ครับเนาะเดี๋ยวรอรอรอน้ำเดือดน้อยๆกันเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะเอาปลาเขาตี โค้งปลาเนี่ยตีซับไว้เนี่ย เขาใส่เนี่ยครับตอนนี้น้ำมันก็เดือดได้ตีแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปสักน้อยกันนะ
ใส่เกลือเนาะ
อ่าใส่เกลือเข้าไปแล้วก็นี่ก็ เอาเนื้อปลาลงเลยครับ
เออ
เนื้อปลาลงต้ม ถ้าว่าน้ำมันเดือดนี่เอาใส่ไปนี่มันจะมีกลิ่นขาวเลย อ่านี่ละ
เออ
แล้วก็ต้มไว้สัก สิบนาทีให้ปลามันสุกเลยก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะมีเครื่องปรุงมีมะนาวมีอย่างเพิ่มเติม เอ๊ะน้ำมันจะแห้งไปหน่อยก่อน เสียหน่อยบอก จะน้อยเลย เอาละครับรอก่อนเนาะรอสักสิบนาที
เออช่วงนี้เขาต้มปลารอนะครับ
ครับ นี่รอเดี๋ยวจับที่
ช่วงนี้เขาไปลาบ
ลาบจีนไว้ก่อนลาบจีนรอ อ่าลาบจีนรอเสร็จตัวนี้ซุกเขาปรุงนี่เรียบร้อยแล้วก็ปรุงลาบ ก็จะเป็นเมนูเด็ดละกันเนี่ย <laughs> ลองฝีมือคนเมืองวันเขา ครับนะระหว่างที่เขารอ ต้ม ปลาที่เขาจะเอาแป้งน้ำซุปนะครับน้ำอมเนี่ยเนาะเราก็จะมาลาบจีนรอ จีนเราได้เตรียมไว้นะครับ จะลาบ
โอ้จีนขาวนิดนึง
จีนแน่นหวานนะปลาเนี่ยนะ มันเป็นปลาน้ำก๊กอ่ะ อันนี้คือวิธีทำขั้นตอนแรก การลาบปลา เราจะลาบไปเรื่อยๆเอาจนเหนียว เสร็จเราก็จะเอาเข้าไปปรุง ซึ่งเครื่องปรุงเราก็ได้เตรียมไว้แล้วเนาะเดี๋ยวจะเป็น แหมขั้นตอนหนึ่งหลังจากที่เราลาบปลาเสร็จ เดี๋ยวจะทำได้นะ มันเป็นอย่างนี้มัน กันมาเลย มันเล่นเอาบักแคนนมอ่ะ ของเพื่อนแต่ที่ไปหันเสียน บ้านมัน นี่เกิดเอาอัน มันแกง ตากให้ ติดเจี๊ย เอาเอาเอานะเอากระดาษทรายคาดอก ทางไหนมันก็เอาไปเลยนะ เยี่ยเยี่ยมของมันพอดีนี่แล้วก็เอาก็ถูไปเลย เอาลาบปลาลาบเหนียวตอนนี้ได้ตีนะครับเพราะว่าการลาบปลานี่จะให้มันเหนียวเนี่ยต้องใส่เกลือให้น้อยเอาลาบตัว ปลาเนื้อปลามันจะเหนียวนะครับลาบง่าย โอ้เหนียวขนาดนักเนาะ อ้าวเดี๋ยวนี้ได้ตีแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตี ปรุงเครื่องต้องต้มให้ก่อนเสร็จเราก็จะมาปรุงลาบต่อขั้นตอนหนึ่งอ่าตอนนี้เขาพักแล้วมันเหนียวแล้วเนาะอ่าก็นี่น้ำปลากระซุกแล้วน้ำเดือดในพอดีเราจิ้มก่อนเนาะ
แก้วสามแก้ว
อ่าสีส้มก่อน ไปหมดเนี่ย ส้มมะนาว น้ำปลาสักหน่อย ปรุงรส แล้วก็มีผงชูรสให้น้อยหนึ่งนะ ชูรสนี่มันถึงขาดถึงได้นะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะใส่หลายแซ่บหลาย
อ่า อ่ากินนักกับผมร่วง
<laughs>
<laughs> เอาพอดี อ่าเราชิมกันเนาะ
อืม
หลังจากเขาปรุงเครื่องเข้าไปแล้วก็ต้องชิมก่อนครับ ว่ามันเข้าที่เข้าทางหรือยังนะ
ที่นี่กี่โมงไปทำประตู ก็ดับ
อืม
ปักตั้งไม่สวยเนี่ยไอ้ ไอ้เก้าโมง
มันต้องมีพริกทอดข้าวร้อยเหมือนกัน
กำลังมาลงปักตั้งไม่สวยเนี่ย
นะพริกทอด
มาต้องขี่รถแต่รถแต่รถ
ร้อย เพื่อเอารสชาติและก็สีสัน อร่อย ตอนนี้ได้ดีแล้วครับ ได้ดีแล้วเอาปิดแก๊สก่อนเนาะ
อืมปิดแก๊ส
เอาตัวมาด้วยผัก ต้นหอม
ต้นหอมผักชี
อ่า ใส่เข้าไป อ่าตอนนี้ก็พร้อมดื่ม
อ่า
<laughs> นะพร้อมกินละ
อ่าตักใส่ถ้วยเลย
อ่า เฮ้ยอืม แต่ต้มปลานี่เขาบดีก้น ถ้าก้นนี่เนื้อมันจังเละ
อืม
มามาก้นเอาใส่เข้าไป อ่าพริกร้อยหน้า ถ้าไปที่ชอบกินเผ็ดก็ เอาพริกได้ อือหือเอาน้ำหน่อย บีบน้ำนักๆหน่อยแซ่บน้ำมันแซ่บแต่เอารสเปรี้ยวๆหน่อย มา
เออ
พอกัน
ดูดูก่อนว่าเออน้ำต้มเพี้ยมันเป็นอย่างไรเออมันส้มหอมหวาน
อ่า ใส่ปลาเพี้ยต้ม
ขมนี่ขนาดนะ
หวานขมหวานอ่า
หวานขมหวาน
หวานเนาะ
หวานขมหวาน
เนี่ยเขาจะเอาเป็นน้ำปรุง
ตำปรุง
ปรุงเครื่องก่อน อันนี้เขาก็จะเอา น้ำมันเนี่ย ใส่ไป พริกเขาก็เอาเป็นพริกลาบทั่วไปนะครับเอาพริกลาบก็ใส่ มันจะง่ายดิ เผ็ดหน่อยกัน ใส่ก่อนเนาะมีพริกลาบมีบะแคน
เครื่องเทศรวมตำรวมกันเนาะ
เครื่องเทศบะแคนเครื่องเทศรวมไปแล้วก็ ชูรสง่ายๆมองมันนี่ครับ
เรื่องนั้น แม่นั้นมันก็แม่นเลย
เกลือป่นเกลือป่นเขามีอ่ะ <coughs> มีเกลือป่น ชูรสแล้วก็ ตัวนี้เนาะ
เกลือป่นอยู่โน่นแน่เนาะ ผงชูรสเกลือป่นอยู่บนกะเกลือป่นอยู่บน น้ำตาลเนี่ยแฮะเกลือป่นแฮะ เออเกลือเกลือป่น
เออเกลือป่น หนึ่งสอง สาม ใส่เกลือป่นเข้าไป
นั่นนะ
นะฮะเกลือป่น เอาตัวนี้เข้ากันกันก่อน
ปลาไปกี้หลอดมันใส่เกลือมันเผ็ดนะ
อืมแต่ลืมไปเลย กิมอยู่ให้กันมา บอกจ้าแล้วไหมนี่น่าไหม อ่าน้ำยาฆ่าเชื้อไปแปลงสองแปลงเลย
เออ
อ่าเสร็จแล้วพริกตัวนี้ก็เอาปลาใส่ละเลย ขมเพียมันนะ <laughs> ขมหวานสำหรับคนที่มักขมนะถ้าสุดยอด ใส่ปลาเพียต้ม ตัวนี้โหตัวนี้ดอก เอาแล้วก็นี้ก็กลน อยู่ขนาดดู <laughs> ไม่ยอมแตกเลยเหรอ มันต้องกดมันแห้งๆเงี้ยเนาะ มันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือดีนะ อ๋อเหนียวแต่ว่าป่าเขาจีนมาเนาะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นด้วยนะ ไปเก็บไปหน่อย
เนี่ย
อ่าอ่าหลังจากเขาปรุงได้ตีแล้วก็จะมี <coughs> มี หอมขาวหรือกระเทียมอ่ามันห่อเนี่ยก็ใส่เข้าไปแล้วก็ คนให้มันเข้ากันหน่อย ห้องว่าลาบมีลาบปลามี หอม เนื้อเหนียวหอม <laughs> ลาบปลาเพี้ยนี่ลาบปลาเพี้ยน้ำกก
อืมปุ๊บกันนะฮะ
เนื้อเหนียวมีอ่ะโอ้ สุดยอด เมนูมื้อเย็น <laughs> นี่เนาะ
ผักไผ่ผักชีฝรั่งอ่ะซอย
<laughs> นะก็เนี่ยโรยหน้า โรยหน้าผัก อ่า เอาบอเอาใส่กันมังเนี่ยเนาะ อาจารย์นะ
ไม่ใช่จาน นี่วันขั้วแล้ว
อืม อ่ะ อาจารย์ เอานี้
คั่วกะ
ขั้วมันเหลือเลยวันไหนมันไปเลย
ว่า นี่คือลาบปลาเพี้ย ลาบมีปลาเพี้ย น้ำกก ร้อนเหนียวขม <laughs> สุดยอด ครับอ่าตอนนี้จะขอค่าเจือกันเนาะพร้อมครับ กับแก้ม ในจั่วหรือจักจั่น <laughs> นะ ทอดกรอบๆมันๆอร่อยนะครับทอดแล้วกินแก้มเราหรือว่ากิน กับข้าวก็ได้นะครับนะพ่อเนาะขอเดี๋ยวขอค่าเจือสักแป้งกันเนาะ แซ่บอีหลี <laughs> ลองดูลาบเหนียวนะลาบเหนียวปลาเพี้ยมี ลองทำดูต้มต้มไส้มันใส่ด้วยนะครับมันจะขมนะครับถ้าแบบต้มไส้ใส่ด้วยมันจะบอกขมเนาะลองลองทำดูนะครับ เราไปใจดูก็ อาจจะถูกใจของท่านก็ได้นะครับเนาะ โอเค
ขอบคุณที่รับชม ช่วยกันไลค์ ช่วยกันแชร์ กดถูกใจ subscribe นะคะ